สวัสดีครับผมโบ๊ทนะครับ
ผมเอกครับ
ผมนัทครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ครับอยู่กับเกมนะครับผมสามร้อยหกสิบองศานิกกี้ครับเป็นเกมแต่งตัวเป็นเกมผู้หญิงตรงนี้เราจะมาเล่นกันนะฮะแต่วันนี้ครับผมบอกเลยเด็ดนะครับผมเล่นเกมผู้หญิงไม่เคยเห็นละสิวันนี้ครับเกมนี้นะครับเป็นเกมที่เป็นเกมไลน์นะครับผมที่ฮิตกันนะตอนนี้มากๆหลายคนหลายช่องนี่ cast กันเยอะมากแต่แต่นะครับจะเป็นไปไม่ได้ถ้าไม่ให้เรา cast เราจะไม่ตกเทรนด์มาเกมนี้ครับผมจะมีร้านเสื้อผ้ามากมายนะครับแต่งตัวแข่งกันแต่งตัวดวล duel กับเพื่อนนี่ใช้คำว่า duel ไม่ดูผู้ชายเขาเรียกว่าแต่งตัวเซ็กซี่แข่งกันอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เล่นผ่านด่านไปเรื่อยก็จะมีการปลดล็อกเรื่องเสื้อผ้าปลดล็อกเรื่องเสื้อผ้าใหม่ๆทรงผมใหม่ๆรองเท้าเครื่องประดับกระโปรงนู่นนี่นั่นเยอะแยะสไตล์ใหม่ๆเข้ามานะครับผมนี่ก็คือเสื้อผ้าณปัจจุบันที่มีอยู่นะตอนนี้ของผมนะครับนี่ยังไม่ซื้อนะนี่คือยังไม่ซื้อนะถ้าซื้อเนี่ยเราจะกดซื้อเห็นไหมเรากดซื้อได้เลยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเรากดซื้อได้เลยอย่างนี้เห็นไหมประมาณนี้ครับผมนะฮะก็นี่แหละครับเราซื้อได้เลยนะครับก็เราอยากเฮ้ยอยากแต่งตัวอะไรก็ไปซื้อเสื้อผ้านะโอ้แนวนะโอ้ยใสๆขอซื้อเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ครับก็มีเยอะแยะผมเปลี่ยนอิสระนะครับผมเปลี่ยนชุดเปลี่ยนแบบชุดดงชุดเดทตามใจเราได้หมดเลยเห็นไหมครับนี่นี่นี่ได้หมดครับจะแต่งเหมือนเจ้าหญิงอะไรก็ได้นะครับผมตามใจเรานะครับผมก็นี่ห้องปริศนา คืออะไรนี่ก็จะมาลองศึกษาดูนะครับลิงก์โหลดอยู่ใต้ description เลยทั้งหมดนะครับผมนี่ก็มีที่ทรงผมแบบสุดยอดอะใช้รองเท้าเลขอะเฮ้ยต้องไปศึกษาเรื่องรองเท้าอะเฮ้ยรับรับฟรีรับฟรีรับฟรีไม่ได้อะไรนี่อะไรเศษแก้วเหรอโอ้นี่รองเท้าฟรีเห็นไหมเปิดมาได้รองเท้าฟรีแล้วครับนี่อย่างแรกได้อะไรโอ้เศษแก้วได้กางเกงฟรีเห็นไหมครับเยอะนะครับผมเราเปิดสิบอันเลยมาบาบกางเกงใบพัดแว่นตาเสื้อผ้ารองเท้ากางเกง อะไรอ่ะจีบดอกโอเคเฮ้ยแบบชุดเจ้าหญิงเลยถุงน่องนักเรียนนะครับผมรองเท้าโอเคนี่ครับขอแสดงความยินดีที่รับอันใหม่เดี๋ยวโอเคโอ้โหรับอะไรเยอะแยะเลยครับเดินทางเห็นไหมครับจะมีการการซื้อนะครับชุดทั้งเซตนะครับผมสามสิบห้าบาทซื้อได้เซตนี้นะครับผมแล้วก็ผลงานเฮ้ยเยอะอันนี้อะไรเนี่ยโอ้โหรับเพชรครับผมเห็นไหมครับเกมนี้แจกแจกรับก่อนเลยรับครับผมรับครับผมรับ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 เล่นเรื่อยๆนะครับผมดวลกับเพื่อนได้นะครับผมก็จะมี quest บอกเลยว่าเราจะทำภารกิจอะไรเราจะได้อะไรได้ชุดอันนี้ยังไงนะครับผมนี่เส้นทางของนิกกี้นะครับผมนี่เห็นไหมครับผมการตลอดการเดินทางเขาก็จะมีของให้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็อื่นๆไม่มีนะโอเคแล้วก็นี่ครับผมเห็นไหมเมืองมีมากมายครับ quest นะครับผม quest นี่รับทันทีรับได้นะครับคือเกมนี้เป็นเกมแนวแต่งตัวสไตล์แบบผู้หญิงนะผู้หญิงผมว่าผู้หญิงหลายคนหรือน้องๆที่เป็นผู้หญิงนะน่าจะชอบถ้าผู้ชายสนใจก็โหลดมาเล่นได้นะอยากจะเข้าใจผู้หญิงอะไรมากขึ้นอย่างเงี้ยนะลองมาดูลองมาดูนี่เริ่มติดแล้วนะว่าทำไมผู้หญิงติดเกมจีบหนุ่มนี่ไงเราจะเป็นผู้ชายที่ติดเกมจีบสาวติดเกมแต่งตัวสาวอาจจะดูเหมือนเหมือนเหมือนแบบเหมือนตุ๊ดหรือเปล่าหน่อยวะแต่ก็ทำไมอ่ะเป็นผู้ชายน่ารักอะไรอย่างงี้เออ โอเคตัววันนี้นะครับผมบอกเลยว่าการแต่งตัวของเราจะไม่ธรรมดาเราจะแข่งกับพวกนี้
บอกเลยพี่เตรียมตัวแพ้ได้ครับผม
โอ้
เตรียมตัว
เราจะมาแต่งตัวกันนะผมก็คือแต่งตัวอะไรวันนี้โจทย์พวกเราคืออะไรผู้หญิงสไตล์ทำงาน
ใช่ครับผม
ทำงานเรียบง่าย
เรียบง่าย
ง่าย
แต่ว่าเป็นการแต่งตัวที่มีวุฒิภาวะสูงด้วย
มันมีมันมี อ่าจริงๆการแต่งตัวนี้ก็คือมันจะมีโหมดเจ้าหญิงโหมด
ใช่ครับผม
ใช่
ปรอบร็อกนู่นนี่นั่นเยอะ
ใช่เป็น quest ของเขาในแต่ละด่าน
อ่าแต่วันนี้ด่านของเราก็คือผู้หญิงสไตล์ทำงานแบบ
ทำงานที่มีวุฒิภาวะสูงคนโตแบบทำงานเลย
บุถือว่าสูง เออผู้หญิงโตผู้หญิงทำงานโตเออถ้าใครแพ้นะครับปุ่มโหวตจะมีให้ตัวไอนะครับผม
ตัวไอบนขวาครับ
บนขวาตอนตอน
บนขวาจะอยู่ฝั่งเออตอนจบคลิป
จบคลิป อ่าใกล้ๆจบคลิปจะมีปุ่ม ไอ เดี๋ยวผมจะเตือนว่าเนี่ยกดปุ่ม ไอ ตรงนี้นะบีให้โหวตนะขอร้องนะทุกคนโหวตผมนะครับโหวตผมให้ผมชนะ
แน่อย่าพูดอย่างนั้นดิ
พูด เนี่ยพูด
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ที่พูดอย่างเงี้ยมันจะแพ้เว้ย
แล้วเหรอ
อะไร
เออส่วนมากอะ
งั้นเอาให้แพ้แพ้ไปเลย
ไม่เป็นไรเลยโหวตไปเลยโหวตไปเลยครับผม
ใครอยากเห็นนะครับใครแต่งตัวเป็นผู้หญิงนะครับผมก็ใครแพ้ใครคะแนนน้อยที่สุดนะครับจะได้แต่งตัวเป็นผู้หญิงในคลิปหน้า
ให้ทำอะไร ให้แต่งตัวเป็นผู้หญิง
แล้วก็เล่นเกมนี้
โอ้โหย
แล้วก็เล่นเกมนี้
แล้วพูดแบบอ๋อสวัสดีค่ะคุณแนมสามร้อยหกสิบองศานิกกี้นะคะ
เดี๋ยวเป็นประกาศข่าวเหรอ สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบองศาอะไรเงี้ย
อ๋อ
โอเคไหม
โอเค
ยินยอมไหมดิวดิว
อ่ะได้เดี๋ยว
ดิวดิวดิวเออ
อ่ะได้ เฮ้ยถ้าสามคนจะจับมือทำไมไม่แปะอย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย สู้เฮ้ย
เล่นอะไรกัน
มาโหมดเดินทางครับผมนี่นะครับผมนี่ด่าน
ได้อ่ะด่านเอ
เอ นี่เริ่มในเรื่องครับ
ข้ามข้างล่างได้นะ
เอาข้ามได้โอเคกดตั้งนานมาผมเขาบอกว่า quest ของเรา
เนี่ย
สไตล์ผู้หญิงวัยทำงานที่มีวุฒิภาวะสง่างามผู้หญิงที่แบบโตสง่างามทรงผมของเรานะครับแบบผู้หญิงสไตล์ทำงานอันนี้อันนี้นี่อ่าซื้อซื้อผมแล้วก็เสื้อผ้าผู้หญิงของผมผมเนี่ยเป็นคนที่เดินส่องสาวออฟฟิศเนี่ยไม่ค่อยบ่อยนะครับแต่ผมจะพยายามเลือกแล้วเพราะว่าวัยทำงานน่าจะเป็นผู้หญิงแบบสไตล์สาวออฟฟิศนะเราต้องเลือกแบบสาวออฟฟิศแล้วกันนี่แล้วกันนะครับโอเคชุดของเราเสื้อผ้าคลุมมีด้วยเหรอวัยทำงานนี่แบบเก๋าๆหน่อยนะขอแบบวัยทำงานสีขาวนะเสื้อผ้าข้างในเราเอาไปด้วยนะครับวัยทำงานขอแบบเป็นเสื้อโชว์ไหล่แล้วกันโชว์ไหล่นี่มันเกาะอกไหมไว้ทำงานทำงานใส่เกาะอกไปทำงานอะไรเงี้ยเอาวะไม่ได้นะครับมันดูไม่ดีนะครับโอเคแบบอยู่ในนาเลยอันนี้โอเคซื้อซื้อซื้อไหมไว้ทำงานนี่อย่างกับแม่บ้านเออนี่นี่นี่
วุฒิภาวะสง่างามขึ้นสูง
work นี่ work อ่ะผู้หญิงแบบห้าวๆหน่อยโอเคมาดูที่กางเกงครับสไตล์ทำงานผมชอบผู้หญิงที่ใส่กระโปรงนะชอบผู้หญิงที่ใส่กระโปรงนะครับผมจะเลือกกระโปรงแล้วกันอันนี้เอาความชอบตัวเองเลยยาวสั้นก็จะดูแบบเซ็กซี่นะครับผมโอเคเราจะเอานี้เลยเซ็กซี่นะครับล่าเริงน่ารักรองเท้าอันนี้เป็นถุงน่องเออผู้หญิงต้องใส่สั้นแล้วก็มีถุงน่องนี่แบบสุดยอดที่สุดละนะครับถุงน่องนี่ไม่เอาน่าเกลียดไปอ่าต้องเลือกถุงน่องที่แบบมีลายก็จะดูแบบเด็กไปปะเหมือนคอสเพลย์อะไรไหมเออต้องใส่อย่างนี้จะดูแบบเรียบร้อยเรียบร้อยเขาเรียกว่าซับในอ่าโอเคโอเคนะครับผมขอตามสไตล์ผมนะอ่ารองเท้าส้นสูงนี่ก็สูงไปโอเคไว้ทำงานของอย่างนี้โอเค หมวกต้องมี prop ในการแต่งตัว ผู้หญิงใส่อย่างนี้น่าจะโอเคผมว่าอันนี้แหละอันนี้แหละครับผมซื้อไปกำไลข้อมือซื้อไปแล้วก็ขอประมาณนี้ครับผมเครื่องสำอางยังไม่ปลดล็อกนะครับโอเคโอเคครับมาเรามาเริ่มแต่งตัวของพวกเรากันเลยดีกว่านะผมผมที่ผมเพิ่งซื้อมาน่าจะเป็นทรงนี้นะครับผมแล้วก็อ่ะกดกลับเฉยเลยผู้หญิงสไตล์ไปทำงานนะครับทรงผมทรงนี้ที่ผมซื้อมานะครับแล้วก็ไปที่ชุดเดี๋ยวเดี๋ยวชุดเอ้ยเปลี่ยนสีผมให้ด้วยนะอ๋อเปลี่ยนฉากให้ด้วยนะครับเราจะเปลี่ยนฉากให้แบบดูสไตล์วัยทำงานอ่านี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทะเลเมืองติดทะเลยุโรปห้องแอปโผง ดวงจันทร์เต้นรำสาวน้อยห้องโถงดูดาวอ่ะเรือนเมฆเมืองติดทะเลเออเมืองติดทะเลดูดิเมืองติดทะเลอืมโอเคนี่แล้วกันอ่าชุดนะครับเราเลือกชุดมากี่ชุดเราจะมาดูกันนี่ผู้หญิงสไตล์วัยทำงานน่ารักน่ารักน่ารักนะครับนี่นะครับนี่ทำงานชุดนี้แล้วกันน่ารักที่สุดละเสื้อคลุมคลุมได้ด้วยเหรอไม่เอารู้นี่ป่ะ จะลุงลังไปไหมเอานี้แล้วกันโอเคขานะครับขอแบบผู้หญิงแบบที่ใส่กระโปรงนะครับผมแล้วก็ใส่กระโปรงโอเคถุงเท้าแล้วกันอ่าถุงเท้าแล้วกันนะครับน้องก็ดีนะครับรองเท้าผมที่ผมซื้อมาน่าจะเป็นคู่นี้ไม่เข้ากับรองเท้าสักเท่าไหร่นะครับแล้วแต่งตัวอ่ะขอเป็นมาสวยๆอีกทีละอ่ะรองเท้าเป็นเครื่องประดับนะครับต่างหูนะครับอ่าไว้ใสๆถือพัดก็บ้าแล้วใส่แว่นไว้ทำงานต้องใส่แว่น อ่ะใส่แว่นให้เธอหน่อยนะครับผมแล้วก็โอเคผมเสร็จแล้ว นี่คืออันนี้คือผู้หญิงวัยทำงานของผมครับนะครับนี่คือผู้หญิงวัยทำงานของผมนะครับโอเคเราจะส่ง quest เลยเราเสร็จแล้วส่งกันแล้ว
บอสฉันมีอะไรจะเตือนนายอย่างหนึ่งว่า
ทำไม
ทำไมวะพี่มีอะไรเหรอ
บอสดูชุดดีๆนะบอส
ทำไมอ่ะ
บอสลืมเสื้อท่อนบนมาบอสบอสดูดิเห็นบราแล้วบอสเนี่ย
โหทำงานไง
โอ้ยเซ็กซี่เหลือเกิน
เซ็กซี่จนผมจะละลายแล้วเนี่ย
เออหัวใจละลายเลยนะฮะ
จะละลายแล้วพี่
อ่ะโอเคนี่ครับผู้หญิงวัยทำงานของผมเปลี่ยนครับผมเฮ้ยเขาวัยทำงานโหดจังวะหมื่นกว่าครับผมโอ้โหนำหมื่นสองครับผมหมื่นสองครับผมห้าร้อยครับอบอุ่นนี่เป็นผู้หญิงอบอุ่นเหรอเฮ้ยเซ็กซี่หมดเลยใช่ไหมโดนนำเรื่องเซ็กซี่แต่ผมสามหมื่นเจ็ดครับชนะครับ เป็นไงผมนี่โอ้โห เตรียมแพ้ได้เลยนะเว้ย
อย่าลืมเชียร์ผมด้วยนะครับผมผมไม่ยอมแต่งเป็นตุ๊ดแน่นอนครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับเอมันมีอะไรมั่งเริ่มเรื่องเลย
quest ผมคืออะไรวะไป
เราข้ามไปเลยครับเราไม่สนใจอยู่แล้วยืนยันรับ quest แน่นอนครับผมบอกเลยไม่ธรรมดาจริงๆครับผมเกมนี้คำเตือน quest เราต้องอ่านคำเตือน quest ก่อนครับว่ามันให้แต่งตัวอะไรนะครับสไตล์หญิงทำงานที่มีวุฒิสภาวะสง่างามอ๋อเขาให้แต่งเขาให้เราแต่งเป็นผู้หญิงที่ในวัยทำงานนะครับผมเดี๋ยวจะมาลองดูกันว่าผมจะแต่งสวยหรือเปล่านะครับผมอย่าลืมเชียร์ผมด้วยนะครับผมอย่างแรกเราจะเริ่มที่ทรงผมครับเดี๋ยวมาดูกันว่าทรงผมมันมีอะไรบ้างเกาะเรือเกาะเรือในทะเลอาณาจักรพิราบโหนี่อธิบายยันเส้นผมเลยเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆโอเคเดี๋ยวผมจะซื้อทรงผมแห่งความทรงจำนี้นะครับเป็นอะไรที่แบบตื้นตันใจมากเลยอะโอเคครับเรากดซื้อไปแล้วนะฮะเราก็จะมาเลือกสีผมที่เราซื้อไปเรากดเลือกทรงผมแล้วเราก็กด come back ไปครับเลือกเสื้อผ้าชุดเดสเลือกเข้าไปกระโปรงตุ๊กตาเอวสูงฟ้า ปิกนิกสาวน้อยเมคาไหนต้องใส่เสื้อนี่สิอุ้ยโอ้โหน่ารักมากเลยแต่แต่ของเราจะไม่ใช่สไตล์น่ารักแน่นอนครับผมบอกเลยว่าชุดแต่งทำงานของเรานี่ก็ไม่ธรรมดาอีกครับนี่เลยชุดท่อนบนของเทนนิสนะครับผมถือว่าเป็นเสื้อคลุมเอาไว้กันหนาวได้นะครับโอเคเราซื้อไปครับกดซื้อเราก็กดออกไปเราจะมาเปลี่ยนเสื้อกันเสื้อที่เราซื้อเดี๋ยวเรากดรีไปก่อนนะครับออกไปก่อนโอเคเข้าไปเสื้อเดี๋ยวก่อนนะมันอยู่ในท่อนบนโอเคอือหือน่ารักมากๆเลยต่อไปครับผมเราจะเป็นกางเกงนะครับกางเกงมันมีให้เลือกอยู่สองแบบเป็นกระโปรงกับกางเกงยีนนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาซื้อกางเกงอีกเช่นเคยนะครับนี่เลยเสี่ยวล้านโอ้กระโปรงชื่ออะไรวะเนี่ยโอเคเรากดซื้อไปครับซื้อสำเร็จเราก็กดออกแล้วเราก็ไปใส่กระโปรงกันเลยกางเกงแล้วก็ท่อนล่างอือดูแบบว่าเป็นคนเรียบร้อยมากเลยนะครับแล้วก็ต่อมาเราจะเลือกเป็นถุงเท้านะครับถุงเท้ามีให้เลือกอยู่สองแบบถุงเท้าหน้าหนาวเหรอแล้วอันนี้อะไรเนี่ยอ้าวอันนี้ไม่ได้ใส่แล้วจะมีให้เราเลือกมาทำไมนี่เดี๋ยวเราจะไปซื้อถุงเท้ากันนะครับอ่านี่เลยสีขาวนะครับผมกดซื้อไปยืนยัน สามพันสองร้อยห้าสิบสี่ บาทไม่ธรรมดาถือว่าราคาค่อนข้างที่จะแพงถุงเท้าบ้านใครวะเนี่ยแม่ง สามพันสองร้อย โอ้โหใครจะมีตังค์ไปซื้อวะเนี่ยหลังจากที่เราซื้อถุงเท้ามาแล้วเราก็กดเข้าไปในเมนูถุงเท้านะครับแล้วกดเลือกเลยอือสง่างามมีออร่ากดออกไปครับหลังจากที่เราแต่งตัวถุงเท้าเสร็จแล้วนะเราจะมาซื้อรองเท้าใส่กันนะผมรองเท้าที่ทำงานนี้ผมว่าต้องเลือกแบบให้มันดูดีหน่อยนะเพราะว่ารองเท้านี่เวลาคนมองก้มเรานี่เขาจะมองเป็นที่รองเท้านะผมเรามาดูกันว่ารองเท้ามันมีอะไรให้ซื้อบ้างสีม่วงยั่วโอ้นี่เลยสีม่วงยั่วก็ถนนแห่งการเรียนเรียบง่ายร่าเริงนี่ครับเราต้องแบบมีอะไรที่เรียบๆง่ายๆนะครับกดเข้าไปซื้อไป เจ็ดพันห้าร้อย โอ้โหแพงเนี่ยแพงกว่าของแท้อีกเนี่ยแพงมากๆเลยหืมแล้วเราก็เข้าเมนูไปที่รองเท้ากดใส่เข้าไปโอ้มันเข้ากับถุงเท้าสีขาวของเรามากๆเลยครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับเพราะว่าเสื้อกับกางเกงแล้วก็ถุงเท้ากับชุดแล้วก็รองเท้าเนี่ย create อยู่แล้วเข้ากันแต่ผมว่ากระโปรงนี่มันดูแปลกๆนะผมขอเปลี่ยนท่อนล่างหน่อยละกัน นี่เลยโหรวมมิตรแก้วมังกรนี่มันชื่ออะไรวะเนี่ยสี่สิบแปดเพชรเรามีเพชรเยอะกดซื้อไปเลยครับจากที่เราซื้อแล้วเรากดไปที่เมนูเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวเรามาลองดูซิว่ามันจะน่ารักแค่ไหนเสื้อท่อนบนกระโปรงแบบนี้แต่ชุดท่อนบนเราต้องเปลี่ยนเราไปที่ร้านค้าแล้วกดเปลี่ยนชุดด้านบนเป็นเสื้ออยู่บ้านนะเสื้อผ้าเรายังไม่มีด่านที่ไม่ไม่ได้ปลดล็อกเลยนะก็ทำให้มันมีมีชุดน้อยนั่นเองนะครับโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาชุดเดิมแล้วกันเพราะว่ามันน่าจะน่ารักสุดละนี่เลยแล้วกางเกงก็เป็นขายาวอ่าแบบนี้แหละโอเคหลังจากที่เราใส่ชุดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วจะไปลุยกันเลยดีกว่านะกดเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยเรามาลุยกันว่าสไตล์เด็กแว้นของเรานี่จะเป็นยังไง
เอกเอ้ย เดี๋ยว
เจ็ดพัน ไปแล้วคะแนนเอ้ยโอ้โหทำไมเราโดนนำเนี่ย สามพันเก้าร้อย อบอุ่นนะครับเราโดนนำอยู่เอ้าความเซ็กซี่เดี๋ยวทำงานมันมีความเซ็กซี่ด้วยเหรอความเรียบง่ายเรานำไม่นะความสง่างามหูแน่นอนบอกเลยเอ้านี่เราแพ้เนี่ยล้มเหลวนี่เราแต่งเป็นแนวทำงานนี่เราต้องมีความเซ็กซี่ด้วยเนี่ยนี่ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันต้องมีแนวเซ็กซี่ด้วย
เกมนี้เว้ยเขาเน้นให้สวยงามทุกอย่างต้องมีหมดมึงก็เข้าใจผู้หญิงนี่มึงถ้ามึงมีแฟนโอเคกูเข้าใจว่ามึงแต่อยากให้แฟนแต่งตัวแบบนี้แต่เกมนี้มันไม่ใช่
โอ้โห ผม ผมงงเลยคุณผู้ชมครับขนาดเราแต่งแบบเรียบเรียบง่ายๆนี่
อ่ะให้คนโหวตให้คนโหวตมันชวนคนโหวต
คุณผู้ชมอย่าลืมโหวตให้ผมด้วยนะครับสไตล์เรียบๆง่ายๆครับคนในเกมอาจจะไม่ชอบแต่ผมชอบ โอเคนะครับบ๊ายบาย
ผมจะมาเล่นเกมนี้เกม สามหกศูนย์ mobi Nikki นิกกี้มหัศจรรย์นี่เขาบอกให้ดูตั้งใจดูคำแนะนำที่เป็นอักษรสีแดงก็คือสไตล์ผู้หญิงทำงานที่มีวุฒิภาวะสง่างามเหรอคือเรียบง่ายกับสง่าเรียบง่ายแบบสง่างามเราก็ต้องไปดูที่เราต้องชุดก่อนเลยชุดชุดชุดนี้มีน้อยไปร้านเสื้อผ้าข้างบนแล้วกันนะครับมาชุดชุดชุดแนวแต่งชุดแนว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 ไหนดีชุดทำงานอันนี้ทำงานไหมเอ้ยอันนี้ก็ได้นะเหมือนเมดเลยนะทำงานก็ได้แต่ชุดเดรสเดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวลองดูชุดนี้ก่อนชุดทำงานชุดทำงานเรียบง่ายนี่ไงเรียบง่ายนี่ก็ได้นะเอาอันผมเอาอันไหนดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะอันนี่อันนี้แล้วกันเสื้อยืนยันเรียบร้อยเอาไปแต่งเสื้อคลุมนี่โอเคอ้าวกดผิดอ่ะต่อไปเสื้อท่อนบนเหรอท่อนบนเราจะใส่เป็นเสื้อแบบไหนดีนะเมื่อกี้เสื้อคลุมนี่ก็ได้เอาอันนี้แล้วกันชอบอันนี้หรืออันนี้ดีวะลองอันเอาอันอันนี้อันนี้โอเคเอออันนี้เสร็จปุ๊บเรากด back กลับโอเคเราก็มาที่ชุดเดี๋ยวเข้าที่อันไหนนะอ๋อนี่กดออกเรามาเลือกเสื้อคลุมของเราคืออันนี้แล้วก็ท่อนบนเป็นอันนี้เออค่อยเหมือนทำงานหน่อยต่อไปก็ท่อนล่างกางเกงกางเกงขอเป็นเกงยีนแล้วกันเรียบง่ายยีนขาสั้นอ่ะเอานี้แล้วกันเป็นยีนสแล็กท่อนล่างปั๊บเฮ้ยน่ารักถุงเท้าก่อนถุงเท้าขาวก็ได้นะเครื่องประดับโอ้เยอะเนาะเครื่องประดับไม่เอาดิเราแต่งสไตล์เรียบง่ายทรงผมเอ่ออยู่ไหนวะร้านค้าเลือกทรงผมเราชอบสาวผมสั้นนะฮะสาวผมสั้นแบบดีๆหน่อยเอาอันอันสาวผมสั้นผมยาวก็ได้แต่มัดจุกอย่างเงี้ยเอาอะไรดีวะเดี๋ยวอืมเอาเป็นเอาเป็นอันนี้แล้วกันอืมเอาเนี้ยไปเปลี่ยนผมเปลี่ยนผมโอเคแล้วก็ถุงเท้าที่จริงอยากได้ถุงเท้าอื่นก็ได้แต่ถุงเท้าเอ้ยถุงเท้านี่ง่ายดีรองเท้าเออรองเท้าเรามาซื้อรองเท้าแบบไหนดีนะเออเดี๋ยวแบบนี้แบบนี้ นี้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 ส้นสูงเหรอส้นสูงจะเข้ากับเราป่าวะเออไม่ค่อยชอบส้นสูงเท่าไหร่ไม่เอาแล้วกันเอาเป็นธรรมดาแบบรองเท้าไอ้นี่มีไหมเท้าแบบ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 ไหนดีวะเอาเป็นกางเกงสีดำนี่แล้วกันอ่ะยอมส้นสูงก็ได้ไม่ยอมยอมเรายอมเขาหน่อยรองเท้าโอเคมีแต่งหน้าด้วยเดี๋ยวไหนแต่งหน้าอ้าวยังไม่ปลดล็อกเดี๋ยวอันนี้พวกเครื่องประดับใส่สร้อยใส่อะไรไหมเหรอมาดูกันเดี๋ยวนาฬิกาอืมเอาอะไรดีวะแว่นเหรอแว่นไม่ค่อยชอบไม่ชอบไม่ชอบเท่าไหร่เอาเป็นนาฬิกาก่อนเลยอย่างแรกแล้วก็ไม่เอาชอบนาฬิกาอย่างเดียวไหนเครื่องประดับนาฬิกามาเอออ้าวเตาเดี๋ยวโอเคแค่นี้พอแค่นี้ก็น่าจะจบของผมละนี่แหละอันนี้แหละน่ารักแล้วเรามาเจอคนชื่ออะไรอ่ะวีวีเว้ยได้นำเว้ยนำเว้ยหมื่นแล้วเว้ยเอาดิเอาดิตามไม่ทันตามไม่ทันตามไม่ทันได้อีกหมื่นอืมไปห่างๆหมื่นห้าไปเอาให้สุดสุดสุดไม่สุดสี่หมื่นหนึ่งโห น่ารักอะแต่สี่หมื่นหนึ่งเยอะนะเอาเวลสองแล้วครับเวล up เกรด A เอาน่าจะได้ S อันดับเพิ่มขึ้นมา สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขาดแค่อีกนิดเดียวเองใช่ขาดแค่นิดเดียวนะฮะปั๊บได้ตังค์โอเคเสร็จแล้วครับได้ผลงานใหม่มาด้วยในเกมเนี้ยผลโหวตในเกมอ่ะสำหรับผมมันไม่มีอะไรหรอกผมอยากจะให้คนดูทุกคนอ่ะโหวตผมหน่อยว่าผมว่าชุดเนี้ยน่ารักไหมหรืออะไรไหมผมจะได้ไม่โดนแต่งหน้าเป็นกระเทยนะฮะก็โหวตกันด้วยนะขอร้องล่ะขอบคุณครับ
อ่ะ หาโหลดได้ใต้ description ครับผมข้างล่างนี้เลยอย่าลืมโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะครับผม